เมื่อกี้พลาดได้ยังไงโอ้โหแม่กวนตีนจริงเลยจริงฮะ อืมนี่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  โอเคพร้อมหรือยังครับ มาในด่านที่สองกันเลย ด่าน Bank Job ฮะ โอเคเราอยู่ใน Bank Job เรียบร้อยแล้ว Expansion Pack ก็เหมือนเดิมนะฮะ preset ก็ normal เช่นเดียวกัน โอ้โห สุดยอดมาก โอเคครับ เราเข้ามาในนี่ละ เล่นเป็นไฟไฟโจรนะฮะ Hunt Together ใช้ปืน เอ เค เอ็ม แล้วก็เซตเรียบร้อยแล้ว เออ มันจริงๆอ่ะ มันคือปืน เอ เค เจ็ดสี่ เอ็ม แต่ว่านี่มันย่อเป็น เค เค เอ็ม นะ เป็นปืนที่มีใช้ในเกม Battlefield ภาคสามโอ้ย ติดดีแล้ว เป็นปืนที่เอาจริงๆอ่ะโคตรลั่น โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไม่พูดเลยครับ ตอนนี้เราต้องรีบบู๊อย่างเดียวแล้ว ตอนนี้ได้คะแนนสี่หมื่นแล้ว เอออุ้ยแม่ เดี๋ยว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  แก๊งเราตายครับ ตื่นนี่ครับเร็วๆแม่ มานอนอะไรอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มันต้องโหตรงเนี้ย ใครใครใคร คือเวลาต่อสู้ของเกม Battlefield มันไม่ได้ว่ามันวิ่งทั่วแบบไงมันไม่เหมือนเกม Call of Duty มันก็ต้องแบบว่าต้องแอบตรงนี้บ้าง โอ้ยโอ้โหโอ้โหเห็นแล้วเห็นแล้วครับเมื่อกี้เห็นแล้ว เดี๋ยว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  ไม่มีโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหดูนี่มันอยู่ตรงนี้หมดเลยนะ เรามองไม่เห็นเองฮะมันมาเป็นกลุ่มแล้วมันมาเป็น tag team อย่างงี้ครับแล้วก็ตายสิครับแม่ อันนี้มันก็ เนี่ยอย่างที่บอกอะ เวรกรรมตามสนองฮะ บูม last man in squad เอ้ยเดี๋ยวอ้าวนี่เราเป็น หัวหน้าเหรอเนี่ย หัวหน้า squad ตอนนี้ตายไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นไป แป๊บนึงนะนี่แล้ว มันจะมีอะไรบางอย่างที่แบบว่าเราต้อง เราต้องคิวบ้างอะไรบ้างโอเคครับเจอแล้วเจอเลยครับ ตายเลยครับ โอ้ว้าวขอบใจมาก ได้ไงเนี่ย ฟุกนะเนี่ยโอ้ยเห็นเห็นเห็นโอ้โอ้ยโอ้ย double kill โอ้โหแม่ดวงดีจริงเลยจริงฮะไม่รู้ว่าทำบุญที่วัดไหนอะ โอ้ยเซตโอ้ holy โอ้โห มึงโผล่มาบอกว่าไม่ได้ทันตั้งตัวเลยนะ เกมนี้นี่คล้ายๆ Bloodborne นะ ไอ้เชี่ย <laughs> มึงยิงอย่างนี้เลยฮะ เหมือนฟื้นก็ไม่ได้ฟื้นนะ เกมนี้มันคล้ายๆ Bloodborne นะ คือความตายเนี่ยมันมาเยือนได้ทุกเมื่อฮะ เราต้องห้ามประมาทเด็ดขาด เตือนไอ้หำไอ้เหรอเตือนแล้ว เรียบร้อยเตือนเตือนสิสองคนแล้ว มาครับเราก็ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเราอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องโผล่มาตรงนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่แม่ อย่างปืนอย่างดีนะใช้ปืน เอ เค เอ็ม ฮะถ้าไม่ใช้ปืน เอ เค เอ็ม นี่คือเราตายไปตั้งนานแล้ว เพราะว่าปืนนี้เป็นปืนที่ค่อนข้างแรงพอสมควร แล้วความแรงนี่บอกว่าไม่รู้ โอ้ ฮาซานมาเอง มาดิครับ โผล่มาดิครับ มาดิฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย taser อันนี้ reload ไป
Got that one!
เตือนไอ้หำโล
Tase that motherfucker!
เร็ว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 ใครใครเมื่อกี้ติดปืน taser ด้วยนึกว่าจะไม่ได้ใช้ซะแล้ว เดี๋ยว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  ตายครับตายเลยครับ โอ้ยโอ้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  มาจากอาร์เจนตินาครับดินแดนแห่งการเล่นฟุตบอลนะ อันนี้ไม่มาเล่นฟีฟ่าเลยฮะมาเล่นเกมนี้ทำไมฮะอาร์เจนตินาเนี่ย โอ้เย่มามาต่อ โอเคมีการต่อครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห เอ เอ เค เอ็ม Silver Service Star ได้ไปแล้วฮะได้คะแนนเยอะมากเลยฮะได้เงินเยอะบานตะไทยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำการสงครามตื่นไม่ได้ฮะโอ้แล้วก็เข้าโกมะไม่เข้าโกฮะโดนยิงสวนนะครับโดยปืน อาร์ เจ็ดร้อย แอล ที อาร์ โดยฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ข้างบนนะฮะดูดิครับมันอยู่ตรงข้างบนธนาคารเลยนะครับตอนนี้เราจะต้อง จัดการยังไงต่อไปฮะก็คือเราต้องเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันรู้ตัวหมดแล้วถ้าโอ้ยทาซานอยู่อยู่นี่หมดแล้วโอ้ยนั่นไงฮะยัง เต็มตัวไม่ทันครับการเห็นแค่ครั้งเดียวแค่นิดเดียวแค่ขาครั้งเดียวครับความตายมาเยือนนะครับถ้าเราไม่แบบมาประมาทอะไรเงี้ยครับเกมนี้นี่คือความประมาทนี่ต้องห้ามมีนะแล้วเราก็เกิดตรงนี้อีกแล้วเราก็จัดการเออเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีมีการต่อสู้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอีกแล้วฮะลายเดิมแน่นอนครับจำได้ อาร์ เจ็ดสิบ แอล ที อาร์ เนี่ยมันลงมาจากตึกอย่างรวดเร็วครับแล้วมันก็ยิงเราโดยแบบว่า กวนตีน ไม่รู้มันจะกวนตีนเราไปถึงขนาดไหนฮะเราต้องใช้แผน B นะครับคือพยายามแบบว่าอย่าอยู่ตรงพื้นที่แบบโล่งแจ้งครับเพราะถ้าอยู่ตรงพื้นที่โล่งแจ้งครับผลที่ตามมาก็คือเราโดนสอยไอ้ปืน อาร์ เก้า อาร์ เจ็ดสิบ แอล ที อาร์ อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วเป็นปืนที่แบบว่าสไนที่แบบใช้ยากพอสมควรแต่มันก็ใช้อย่างรวดเร็ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ครับเออนั่นละวันดาวแล้วใครเป็นศพรายต่อไปมันน่าจะมีการต่อสู้ตรงนี้ครับเราต้องเล็งก่อนแล้วครับเดี๋ยวไม่มีไม่มีว่าวิ่งไปวิ่งไปเรื่อยๆโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันต้องอยู่ตรงแถวนี้ฮะดูจากแผนการดูจากว่าสถานการณ์ที่เราดูต่อไปแล้วอืมโอ้โหแม่อะไรเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมันต้องอยู่ข้างล่างฮะ ดูดูเนี่ย หมอสองตัวฮะ อีกตัวนึงใช้ taser ไม่โดนเนี่ย taser taser อีกอันหนึ่ง อันนี้บูมไปแล้ว เออ taser สิฮะ ไม่ taser เออ taser เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหจากวิกพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะฮะตอนนี้ เวลาแบบว่า critical จริงในจริงนะ comeback นี่ไงโอ้โหอย่างสวยงามฮะตอนนี้ครับเรากำลังใกล้จะนำแล้วตอนนี้เหนือหนึ่งต่อหนึ่งห้าหก โอ้โหแม่อย่างดีครับที่เราซื้อปืน Tracer มาตายดิครับตายดิครับตายดิเออเรียบร้อยแล้วก็เราก็คว้างอิส Molotov ไปเลยได้ไหมฮะบูมปั่นป่วนฝ่ายตรงข้ามเรารู้ว่าอยู่เนี้ยเดี๋ยวอีกมี Molotov อีกอันหนึ่งนะเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวโอ้ยโดนโดนแก๊สโอ้ โดนแก๊ส โน่นนี่ดิ โอ้โหนี่ชิดอะ อันนี้เนี่ยเป็นศัตรูตายไปแล้วโอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ตายครับ อ้า โอ้โหแม่ เมื่อกี้กำลังคิ้วอย่างเมามันนะ แต่ยังไงฝ่ายโรสตูก็มันก็นำอยู่ดีให้ตายดิโอเค มันมันมีการต่อสู้ตรงนี้เอาอีกแล้วสเปซอีกแล้ว Molotov ไปก่อน เอา Molotov ไปกินตายครับตายดิครับ ไม่ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวมีการต่อสู้ตรงนี้ Molotov อีกรอบนึง โอ้ย เมื่อกี้เห็นแวบๆตรงตรงนี้ ไม่มีไม่มีได้ไงไง อ้าวอันนี้ฝ่ายโจรฝ่ายโจรฝ่ายเราเอง เมื่อกี้เห็นไอ้ mark สีส้มตรงนี้อะ แม่ อาจจะเป็น mark ปลอมก็ได้อะ mark แบบ decoy อะ มันใช้เครื่องตัว decoy แล้วก็เราก็โดนยิงฮะ ตรงนี้ต้องระวังอะโอ้ อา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  ยิงไม่ทันนะ ยิงนัดเดียวมันตะเราตาย โอ้ขอบใจมากดิ
Sure, no problem.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปนี้ หิวก่อน
I got a med kit.
หิวก่อนหิวก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราตายเสียวไส้ด้วยอะไรด้วยเพราะว่าเมื่อกี้พลังยังไม่พอนะคือเกมเนี้ยไม่เหมือนเกม Battlefield ภาคสาม Battlefield Battlefield ภาคสามเนี่ยเคยเล่นอยู่มัน revive โอ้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  คือ Battlefield ภาคสามเนี่ยเวลาเรา revive เนี่ยแบบ revive ได้ไม่จำกัดครับคือไอ้นี่ตายเรา revive ต่อได้แต่ถ้านี้ revive แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะเพราะถ้า revive แล้ว แล้วตายเนี่ยมันแบบว่าต้องเริ่มใหม่จริงๆเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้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 เอาอีกแล้วโอ้โห ทหารฟ้า มาจากข้าง <laughs> มาจากทะเล ทีนี้ก็มากันต่อฮะ เดี๋ยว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 นี่บูมแล้วเป็นโกโก้คันเดี๋ยวมีการศัตรูอยู่เนี้ย ตื่นไอ้หำเร็วๆมานอนกึกกิ้งอย่างงี้ไม่ใช่แล้ว อะไรเนี่ยโอ้ยแก๊งเราแก๊งเรา โอ้ยชิดเรียบร้อย ตื่นไอ้หำเร็วอ้ออ้ออ้อ ในในโหมด story mode นะครับมันก็จะหยุดไอ้หำใช่ไหมอันนี้ตื่น <laughs> พอแล้วแต่ไม่ต้องไอ้หำด้วยก็ ก็อยากพูดอย่างนี้มากกว่ามันต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันอยู่นี่ ลงไปลงไปอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงฮะนี่ โอเคบูมบูมเลยเป็นโกคันโอ้โหโกโก้คันมาเองตรงนี้โอ้เช็ดโอ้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  เอ็ม สิบ ไอ สามฮะโดยมิดาศูนย์หนึ่งโอ้โหแม่ยิงครับมันสามารถฟื้นได้เลยได้เจ๋งมากครับ กลายเป็นซอมบี้หมดแล้วโอ้โหแม่ คะแนนจริงๆมันก็ไม่ได้ทิ้งห่างอะไรมากโอ้เช็ดโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเอาไงดีวะนั้นหนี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  หนีก็หนีไม่ได้อีกอ้ออ้อ เดี๋ยวไอ้เฟลทีโอในตำนานนะแม่จะใช้อะไรเนี่ยฮะโบจ็อบอีกแล้วคุณพี่ ไม่โดนแบนหรือไงวะเนี่ย <laughs> แม่ มาถึงก็ ตายดิครับตายดิ อะไรอีกแล้วอาจจะศูนย์ แอล ที อาร์ ไอตัวเดิมอีกแล้วครับมันอยู่บนตึก กวนตีนอีกแล้วนะ มันขึ้นบนตึกได้ไงครับ เอาไงเดี๋ยวเนี่ยมัน camping ตรงตึกอย่างนี้ แล้วก็ เดินไอ้หำเร็ว เร็วเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆฮะ เพราะว่ามีแบบว่า battle กันอยู่เราต้องรีบไปก่อนที่แบบว่า เขาตอนนี้คือต่อให้เราเจอมันก็เสียเปรียบอยู่ดีเพราะว่าเมื่อกี้เจอศัตรูแบบว่าแบบตายอนาถแบบเยอะมากฮะนั้นต้องอยู่ตรงไหนดี เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเจอแล้วตายตายตายเออนั่นแหละ comeback แล้ว comeback แล้วตอนนี้ ใคร ใครใช้แก๊ส โอ้อาอาอา โอ้โหดูดู emblem เดี๋ยวนี่มันเอ็มรู้เลยว่า เด็กอนุบาลสามเขาเล่นเกมนี้อะ <laughs> โอ้ยแป๊บนึง มันต้องโผล่นี้ มันมันกำลังขึ้นมาฮะขึ้นมา โอ้ยชุดอ้าว ตื่นไอ้หำรออะไรอยู่ แล้วแป๊บนึงไม่มีขึ้นไปเลย มีไหมมีไหมไม่มีเอาอีกแล้ว อันนี้แก๊งโจรแก๊งอันนี้แก๊งโจรมันกำลังอยู่นี่เดี๋ยวเราลง โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปข้างล่างดีกว่าครับ สรุปคือไม่มีฮะเดี๋ยวเราลง มันกำลังนำอยู่ฮะเราแพ้แน่นอนนะดูแล้วคือมันโงหัวไม่ขึ้นอย่างเงี้ย งั้นเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างฮะ นี่ลงข้างซับเวย์ดีกว่า มีอะไรไหมไม่มีเดี๋ยวโอเคเจอแล้ว ตายครับตายเออนั่นแหละให้มันได้อย่างนี้ดิแม่ แล้วก็ เดี๋ยวเข้าในตึกดีกว่าหวังว่าไม่มีอะไรนะโอ้ยนั่นไงฮะ มาเดี๋ยวฮะ มามา มีกำลังเข้ามานะตอนนี้ โอ้ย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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้เห็นนี่ไง โอ้อยู่ฝ่ายตรงข้ามนี่เอง เอานี้อันตรายมากฮะนี่โอ้เจอเลยครับตายครับอ้อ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  ตายอีกแล้วคุณพี่ จะแพ้แล้วจะแพ้แล้วเสียงเพลงแห่งความพ่ายแพ้มันมาแล้ว เราต้องยอมรับใช่ไหม เราไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ งั้นลงไปปึ๊บ ตอนนี้มีบางคนอยู่ใน subway ใคร มันต้องมีคนแอบอะ เมื่อกี้มีคนตื่นโอ้เจอเลยอะใครใครโผล่มานี่ครับ ลูกผู้ชายหรือเปล่า ไม่มีงั้นเราเข้าไปต่อ ตายทาซานมาเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยชิดอ่า เฮ้ยมึงเอออ่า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  Game over Game over จนได้โอ้โหแม่ง kill สิบห้า death สิบห้า เฮือเฮือ Game over อะ ได้ยังไงครับ สกอร์อยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบสาม นะครับสำหรับคลิปอ้าวคลิปสำหรับคลิปนี้ครับก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย